สวัสดีค่ะ มุมมองกฎหมายสไตล์ดรทิพย์ค่ะ ทนายความ CB Lawfirm และอาจารย์พิเศษศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ มิติใหม่ของการให้บริการทางออนไลน์ หรือว่าสาวไซด์ไลน์นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วนะคะ ทุกที่ทุกเวลาเลยจริงๆค่ะ หนุ่มๆหลายท่านนะคะ ก็อาจจะเคยใช้บริการทางด้านนี้มาแล้วบ้างพอสมควรนะคะ หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยใช้บริการทางด้านนี้ ถามกันมาหลายรายนะคะ inbox กันมาถามเลยว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าคะคุณทนายความผิดกฎหมายค่ะ ตอบไว้เลยนะคะ แต่ผิดกฎหมายข้อไหนเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสาวไซด์ไลน์นะคะ ที่มีการขายบริการทางออนไลน์เนี่ยตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าอาจจะมีปัจจัยมาจากหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในครอบครัว หรือไม่ก็ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของความฟุ้งเฟ้อนะคะ พูดกันว่าสาวไซด์ไลน์ในบางรายนะคะกระทำไปเพราะว่าเป็นความจำเป็น แต่อีกรายหนึ่งหรืออีกบางรายนะคะกระทำไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีความฟุ้งเฟ้ออยากได้ใครดีอยากมีอยากได้ในของสิ่งของที่มันมีความแบรนด์เนมก็ดี หรือว่าอยากจะให้ชายคนนั้นเนี่ยมาเลี้ยงดูอย่างเป็นกิจลักษณะก็มีอย่างนี้นะคะ หลายรายนะคะที่ประสบปัญหาในครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสาวไซด์ไลน์ค่ะ ที่ไปมีความสัมพันธ์กับทางสามีของตนเองนะคะ ก็มีการปรึกษาเข้ามานะคะ บอกได้เลยนะคะว่าถ้าสาวไซด์ไลน์คนนั้นนะคะ มีการคบหากันเป็นอาจินนะคะ หรือมีการไปมีการความสัมพันธ์ทางเพศกันอยู่เรื่อยๆแล้วภายหลังต่อมาน่ะมีการคบหากันต่อในลักษณะคู่นอนในลักษณะนี้นะคะ คุณแม่บ้านนะคะ หรือคุณภรรยาเนี่ยสามารถจะใช้สิทธิในการฟ้องเรียกค่าทดแทนจากหญิงซึ่งมาเป็นชู้ได้เลยค่ะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เข้าข่ายในเรื่องของสาวไซด์ไลน์โดยตรงนะคะ แต่เป็นในเรื่องของการที่เขามาคบหากันภายหลังจากการเป็นไซด์ไลน์ค่ะ แต่ในวันนี้นะคะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของว่าสาวไซด์ไลน์หากกระทำการในการโฆษณานะคะ ชักชวนหรือรับโฆษณากันทางออนไลน์ เพื่อที่จะมีลักษณะของการค้าประเวณีนะคะ เรียกได้ว่าโฆษณากันออกไปถ่ายรูปโชว์นมโชว์แข้งโชว์ขาหรือโชว์สัดส่วนสรีระของร่างกาย ตรงนี้เป็นการกระทำความผิดต่อกฎหมายค่ะ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีนะคะ มีความผิดนะคะ มีโทษจำคุก หก เดือนนะคะ ถึง สอง ปีเลยล่ะค่ะ แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จนถึง สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ แต่ในกรณีที่เป็นแม่เล้านะคะ หรือเป็นธุระจัดหาตรงนี้เนี่ยเป็นธุระจัดหาในการไปค้าประเวณีนะคะ ก็มีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง สิบ ปีค่ะ แล้วก็ปรับนะคะตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว และมีความเสี่ยงในเรื่องของอะไรคะ หากไปถ่ายรูปในลักษณะภาพลามกอนาจารหรือภาพลามกต่างๆเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะไปผิดเกี่ยวกับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์อีกนะคะ ซึ่งพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยวางหลักเอาไว้ว่าการนำภาพลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตรงนี้เนี่ยมีอัตราโทษจำคุกนะคะไม่เกิน ห้า ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอัตราโทษที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของอัตราโทษเรามารู้กันแล้วใช่ไหมคะ แต่เกี่ยวกับพฤติกรรมของสาวไซด์ไลน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยทนายความขอบอกไว้เลยนะคะว่า สาวไซด์ไลน์ในบางรายนะคะเขาก็เป็นคนที่น่ารักนะคะอยู่เป็นค่ะแอบแอบหลบหลบซ่อนๆตรงนั้นก็คือเรียกได้ว่าเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวของบรรดาชายหนุ่มที่ต้องการที่จะมีความสุขทางเพศนะคะตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะทนายความก็ไม่อยากไปก้าวล่วงแต่ในกรณีที่สาวไซด์ไลน์มักจะกระทำการทำให้ครอบครัวของบุคคลอื่นได้รับความเดือดร้อนอาทิเช่นหลังจากมีการไปซื้อขายบริการทางเพศกันแล้วต่อมามีการคบหากันต่อแบบคู่นอนท้ายที่สุดสาวไซด์ไลน์ก็อยากจะให้ครอบครัวเขารู้นะคะอยากจะให้ภรรยาเขารู้ก็มีการไปพูดคุยทำให้ภรรยาเขารู้ท้ายที่สุดเกิดปัญหานะคะปัญหาอะไรปัญหาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกเกิดการหย่าร้างกันตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีของสาวไซด์ไลน์ในบางคนนะคะต้องเน้นก่อนว่าบางคนเพราะบางคนเขาน่ารักเขาอยู่เป็นนะคะตรงนี้เรียกได้ว่าหากคุณแม่บ้านนะคะยังไม่ต้องไปตัดสินใจหย่าแต่ดูพฤติกรรมมาเรื่อยๆว่าสาวไซด์ไลน์คนนี้เนี่ยยังคงแอบคบหากันแบบคู่นอนเรื่อยๆแนะนำเลยนะคะคุณแม่บ้านนะคะหรือคุณภรรยามีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากหญิงซึ่งมาเป็นชู้ได้เลยนะคะตรงนี้เรียกได้ว่าฟ้องเพื่อจะดัดนิสัยนะคะฟ้องเพื่อที่จะเรียกค่าทดแทนจากการกระทำละเมิดซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แม่บ้านหลายๆคนนะคะปรึกษาเข้ามาว่าจะทำยังไงดีมีสาวไซด์ไลน์มาทำแบบนี้กับครอบครัวทำให้ครอบครัวเขาเกิดความเดือดร้อนเกิดความแตกแยกนะคะก็แนะนำเลยนะคะฟ้องคดีอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ร้องทุกข์ดำเนินคดีไปด้วยก็ได้นะคะในกรณีหากมีการกระทำความผิดอื่นๆร่วมด้วยอาทิเช่นเข้ามาด่าทอเราในบ้านหรือมาดูหมิ่นเราหรือมาหมิ่นประมาทเรานะคะอันนี้อาจจะเป็นการกระทำความผิดที่ต่อเนื่องของสาวไซด์ไลน์ในบางคนนะคะทนายความก็หากมีคดีก็ติดต่อแจ้งเข้ามานะคะทนายความจะช่วยดูแลให้ค่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นสาวไซด์ไลน์ที่เขาก็อาจจะมีโอกาสดีหน่อยได้ไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศค่ะหรืออีกบางรายมีโอกาสดีหน่อยตรงที่ได้รับการเลี้ยงดูเป็นกิจลักษณะเป็นรายเดือนตรงนี้ถ้าได้รับการเลี้ยงดูเป็นรายเดือนก็อาจจะทำให้สาวไซด์ไลน์ท่านนั้นนะคะก็ได้รับความสะดวกสบายบางรายถึงขนาดได้รับความสบายฟุ้งเฟ้อจากชายที่มีฐานะดีก็ไปซื้อของแบรนด์เนมให้ใช้ซื้อบ้านให้อยู่มีรถหรูๆให้ขับแต่บางรายนะคะพอมีสิ่งของเหล่านี้เนี่ยก็เกิดความอะไรคะก็เกิดความมักง่ายเกิดความเห็นแก่ตัวหรือว่าเกิดการหลงลืมในสิ่งของในสิ่งเหล่านี้กลายเป็นว่าตัวเองต้องอยู่ในวงจรชีวิตที่ต้องมีความฟุ้งเฟ้ออยู่ตลอดเวลาครั้นพอชายหนุ่มคนนี้นะคะเลิกราไปก็จะมีชายหนุ่มคนใหม่เนี่ยก็เข้ามาก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะเมื่อไม่มีชายคนไหนก็จะกลับไปประกอบอาชีพเดิมในลักษณะของการเป็นไซด์ไลน์นะคะก็คืออะไรงานประจำก็มีแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยก็คืองานพิเศษค่ะเขาเรียกว่าเป็นรายได้พิเศษของบรรดาสาวๆบางคนนะคะที่อยากหารายได้พิเศษด้วยช่องทางการใช้เรือนร่างหรือสรีระของตนเองในการ ได้มาซึ่งซึ่งรายได้ซึ่งเป็น income นะคะ ตรงนี้เอาละค่ะ ในเรื่องของข้อกฎหมายเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าผิด แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นคดีความที่ที่เกิดขึ้นในสังคมมากมายเลยอาทิเช่น สาวไซด์ไลน์ในบางคนนะคะ ก็เลือกที่จะไปคบหากับชายหนุ่มที่เป็นข้าราชการระดับสูงหรือระดับผู้ใหญ่ เพราะอะไรคะ เพราะข้าราชการเหล่านี้เนี่ยเวลาไปคบหากับสาวไซด์ไลน์แล้วเกิดวันหนึ่งเนี่ยสาวไซด์ไลน์คิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดไม่พอใจ แล้วดันไปคบหาต่อแบบคู่นอน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดการเลิกลากันไป เลิกลาแบบคู่นอนนะคะ สาวไซด์ไลน์ก็ใช้วิธีการไปร้องเรียนสิคะทีนี้เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะได้เงินมาโดยกล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอก ก็ไปจะไปร้องเรียนชายบรรดาข้าราชการชายหลาย ๆ ท่านนะคะ ซึ่งทนายความก็เห็นมาเยอะอยู่ พอไปร้องเรียนสุดท้ายได้อะไรก็ได้เงินได้ทองกลับมาจากการร้องเรียน เพราะว่าอะไรแลกกับการที่ไม่ต้องถูกร้องเรียนบรรดาชายนะคะ ซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวก็จะจ่ายเงินจ่ายทองให้กับสาวไซด์ไลน์ในบางคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีแบบนี้นะคะ ซึ่งทนายความเห็นแล้วก็เกิดความหดหู่ใจมากเลยนะคะ แต่ในบางรายเนี่ยก็ได้มีการมาปรึกษากันบ้างนะคะ ว่าจ่ายเงินให้สาวไซด์ไลน์ไปแล้วเนี่ยยังไม่ยอมจบสักทีทำยังไงต่อดีครับ คุณทนายความเขายังมารุงรังและระรานไม่เลิกลา และทำให้ครอบครัวผมเดือดร้อนด้วย ตรงนี้ก็แนะนำได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยหากท่านผู้ชายท่านไหนนะคะ ที่เป็นเป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาวไซด์ไลน์ในบางคนแบบนี้เนี่ยติดต่อเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าทนายความเองเนี่ยก็ยินดีที่จะดูแลคดีประเภทนี้ให้นะคะ เพราะว่าก็สู้กันมาพอสมควรกับสาวๆบางคนที่เป็นไซด์ไลน์โดยที่ตัวเองไปแอบอ้างนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยคือถูกหลอก หรือว่าตัวเองแอบอ้างว่าตัวเองมีอาชีพทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเลย แต่ว่าไปทำอะไรคะ ไปประกอบอาชีพไปประกอบวิธีการไม่สุจริตแบบนี้แหละไปได้เสียมีความสัมพันธ์ด้วยจากนั้นก็มาเรียกร้องเอาเงินทองจากบรรดาข้าราชการชายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่านักธุรกิจโดนไหมนักธุรกิจก็จะจะโดนเหมือนกันแต่โดนในลักษณะว่าเดี๋ยวจะไปบอกให้ภรรยารู้นะถ้าไม่จ่ายเงินหนูเท่านี้แต่ถ้าข้าราชการชายก็เดี๋ยวจะไปร้องเรียนนะไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาถ้าไม่จ่ายเงินมาให้หนูเท่านี้เรียกได้ว่าเป็นช่องทางในการเรียกร้องค่าเสียหายของสาวไซด์ไลน์ในบางคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีนะคะบอกได้เลยนะคะการเป็นสาวไซด์ไลน์ซื้อขายบริการทางออนไลน์หรือการค้าประเวณีทางออนไลน์เป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายค่ะถ้ายังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อคำถามเพิ่มเติมเจอกันคลิปหน้าหรือว่าติดต่อเข้ามานะคะ CB Lawfirm ค่ะดรทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ